อืมยะ ยะน้องแมวเองเหรอ เดี๋ยวทุกคนจะไปคาราโอเกะกันนะ วันนี้ต้องกลับไปช่วยงานแม่ละขอโทษนะ งั้นเหรอ ตอนกลับระวังเรื่องลึกลับไปด้วยล่ะ น่ากลัวจัง เอ๊ะโคโตริจะกลับคนเดียว เรื่องลึกลับที่ว่ามันคืออะไรเหรอ ก็สาวปากฉีกหรือชายหนุ่มผ้าคลุมสีแดงไง กลับคนเดียวแบบนี้อาจจะเจอก็ได้นะ แล้วก็โดนฆ่านะ เรื่องเฉยๆนั่นมันอะไรนะ ต่อให้โคโตริจะขี้กลัวยังไงก็คง ฉันไม่ถูกกับเรื่องน่ากลัวเลยล่ะ กลัวสุดๆเลยนี่นะใจเย็นก่อนมันแค่เรื่องเล่าเอง อย่าไปเชื่อดีกว่านะโคโตริน่ารักจังเลย ไม่ฟังซะแล้วฮะ เธอเนี่ยนะ ต้องอย่าไปคิดถึงเรื่องแบบนั้นจริงด้วยคิดถึงหนังสือที่อ่านเมื่อวานดีกว่า พระเอกสุดหล่อได้พบนางเอก ฉันสวยไหม เอ๊ะ อะไรเออค่ะ ไม่จริงนะ หรือว่า แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ จะเป็นผีสาวปากฉีก
กระดาษสีแดงกับกระดาษสีน้ำเงิน ชอบอันไหนหรอ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวสินายไม่ยุ่งอะไรกับเหยื่อของฉันเนี่ยไปให้พ้นเลยนะ
นั่นมันคำพูดของทางนี้ต่างหากล่ะ ฉันตามเด็กคนนี้มาตั้งแต่หน้าโรงเรียนแล้ว เธอนั่นแหละรีบๆหายหายไปซะ
ฉันตามมาตั้งแต่ออกห้องเรียนแล้วย่ะ
อย่ามาโกหกนะ
ออกมาพร้อมกัน ตอนนี้ล่ะรีบหนี แล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ของฉันนะ
ใครมันจะไปสนเรื่องแบบนั้นกันฟะ
นี่เธอนะ เออค่ะ ให้เธอเลือกดีกว่า อยากให้ใครฆ่าล่ะ ความจริงก็ไม่ต้องถามหรอกนะ ก็ต้อง
ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วสินะ การถูกฆ่าโดยที่เต็มไปด้วยความสง่างาม ย่อมดีกว่ายายผู้หญิงใส่หน้ากากเหยๆอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดมากหรอกโคโตริ
ไม่อยากโดนฆ่าค่ะ เอ๊ะทำไมรู้ชื่อของฉันด้วยล่ะ